Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับช่วง Knock In กันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่ต้องแปลกใจที่ไม่เห็นหน้าติ๊กกี้หัวฟูๆนะคะ เพราะวันนี้แสดอาสาพามาชมการเปิดรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าว่าการเชิดสิงโตเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ
บอกกี่ครั้งกี่ครั้งจะให้แตะเอีย อย่ามาโม้ไม่เห็นจะได้สักที
อย่าใจร้อนสิจะอมวยคนดี
พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโม้ชัวร์ อยากจะรู้ก็ใบให้นิดได้ปะ ให้ขนมโอลงโอเลี้ยงไม่เอา
บอกเอาไว้ปีนี้นะไม่เหมือนเก่า
ชอบมาทำให้เดาให้ลุ้นทุกที
สมวยนะ
ค่ะแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษวันนี้นะคะ คือเป็นการเชิดมังกรทองเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ความพิเศษก็อยู่ที่หนุ่มกันและหนุ่มตาวรีนะคะ ที่จะมาร่วมกันเชิดมังกรทองนั่นเอง เอาเป็นว่าตอนนี้เสียงดังมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไว้มาแลกกัน เก็บมานานต้องให้สักที
อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้ ทั้งใจ พูดอย่างนี้อย่างนี้นะให้จริงป่ะ ตรุษจีนนี้ก็ขอให้ได้ละกัน
จะวันไหนก็ให้เธอได้ทุกวัน
ก็ให้ดีต่อกันอย่างนี้เรื่อยไป ในวันนี้ก็เห็นว่าตีทำดี จะให้ตีนะคะ
และอีกหนึ่งไฮไลท์พิเศษนะคะ นั่นก็คือ 2 หนุ่มตีของเราเนี่ยนะคะจะมาทำการเสี่ยงเซยมซีนั่นเอง เอาเป็นว่าเราไปดูดีกว่าว่าทั้งคู่จะเสี่ยงได้ดีหรือไม่ดีแล้วเรื่องเนื้อคู่เรื่องการงานจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ
เนี่ยต้องควักกระเป๋าเอาหัวใจไปเลย
เกิดแล้วยังไง
แต่ตีก็สงสัยที่เนี้ยเอามวยและจะแตะเอียอะไร
อังเปาใจเอาไหมมาแลกกัน เก็บมานานต้องให้สักที
อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้ทั้งใจ
ในซองสีแดงนี้มีหัวใจให้เธอเพราะรักคือการให้ใจ ถ้าเรานั้นมีหัวใจให้กันทุกวันแล้วโลกคงสดใส
อังเปาใจเอาไหมมาแลกกัน เก็บมานานต้องให้สักที
อังเปาใจในนี้นะของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้
อังเปาใจ
เอาไหมมาแลกกัน เก็บมานานต้อง
เทศกาลตรุษจีนนะก็เป็นเทศกาลดีๆเทศกาลหนึ่งเตรียมตัวรับกับตรุษจีนปีนี้ยังไงบ้าง
อ๋อ ก็เตรียมซองอ่างเปาใหญ่ๆเอาไว้รับเงินค่ะ <laughs> ก็จริงๆแล้วเหมือนกับทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้อาจจะเยอะหน่อยตรงที่ว่าเป็นปีเถาะแล้วก็เป็นปีชงกับปีระกา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะต้องมีการทำบุญแก้ชงบ้างเล็กน้อย แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีอะไร
แล้วมีการวางแผนที่จะไปทำอะไรในช่วงตรุษจีน
ตรุษจีนก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วก็ถ้าจะไปทำงานที่ไหนก็คงจะมีครอบครัวตามไปด้วย เพราะว่ามันจริงๆแล้วเป็นช่วงเวลาที่ข้อ 1 ต้องห้ามทำงาน ข้อ 2 ต้องห้ามก็คือห้ามไปไหนอะต้องอยู่ในบ้าน แต่ว่าในเมื่อเราต้องทำงานก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คงจะไปอยู่เป็นเพื่อนด้วย
สุดท้ายจะให้อวยพรเทศกาลตรุษจีนกับ
ค่ะก็ขออวยพรคุณผู้ชมทุกคนนะคะ เป็นภาษาจีนว่าชินเจน如意新年发财ก็ขอให้มั่งมีสีสุข แล้วก็มีแต่โชคลาภเงินทอง แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณผู้ชมในปีกระต่ายทองคำนี้ค่ะ
พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโมชัว อยากจะรู้ก็ไปให้นิดได้ปะ
ตรุษจีนที่มาถึงนี้เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ก็จริงๆผมถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับสำหรับทุกคนเพราะว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็คือมันเหมือนกับว่าเราบอกตัวเองว่ามันดีอ่ะมันก็ต้องดีไปหมดแล้วตรุษจีนมันก็เป็นวันที่ดีเราก็ควรจะทำบุญหรือว่าให้แต๊ะเอียน้องๆหลานๆอะไรเงี้ยครับแล้วรอรับด้วย
วางแผนที่จะไปฉลองที่ไหนยังไงบ้าง
จริงๆด้วยวันพิเศษพวกนี้จะเป็นวันทำงานของพวกเรานะครับ <laughs> ส่วนใหญ่ก็คงจะนอกเสร็จจากงานคงได้แค่ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับกับครอบครัวกับที่บ้านเลย
เมื่อกี้เห็นมีเสี่ยงเซียมซีด้วยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยดีมากครับดีมากครับดีมากๆก็เดี๋ยวนะ
เล่าให้ฟังนิดนึง
<laughs> มันเป็นสำนวนนะครับมันก็เหมือนแบบว่า11เสร็จตัวไม่มัวหมองเหมือนจันทร์ส่องผ่องใสในเวหาขึ้นเมฆลอยถอยผ้าจากนภาดูท้องฟ้าโชติช่วงเพราะดวงจันทร์มันคือ10ถ้าเรามองให้มันดีมันก็คงดีนะคงแบบว่าสว่างไสวมีแต่สิ่งดี
ภาพรวมคือดีทั้งหมดหน้าที่การงานความรัก
ๆใช่ครับใช่ครับ
เราจะให้อวยพรเทศกาลตรุษจีนกับคนชม
ก็ตรุษจีนนี้ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยนะครับครับผม
ตีทำดี จะให้ตีนะขอกันได้เรื่องหนึ่ง
อยากได้มวยมาเป็นคนดีที่หนึ่ง
บอกอีกครั้งให้ชัดให้ชัดสักที
โอเคครับในตรุษจีนที่จะมาถึงนี้นะครับก็สิ่งที่เตรียมไว้คงไม่มีอะไรมากกะว่าจะไปทานข้าวกับครอบครัวนะครับอากงอาม่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแจกอั่งเปาหลานๆรับอั่งเปาจากอากงอาม่าแล้วมาแจกต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้เวลากับเขาเยอะๆก็เป็นเทศกาลที่บางทีเราก็ต้องทำงานเนาะด้วยความที่แบบหน้าเราก็แบบ ยิ้มทีเป็นสระอีก็ต้องทำงานแต่ว่าแบบบางทีถ้ามันว่างๆเนี่ยก็ใช้เวลากับท่านบ้างครับผมแค่นั้นเอง
ค่ะแล้วมีเตรียมถุงอั่งเปาอะไรใหญ่ๆไว้แล้วใช่ไหม
อั่งเปาจริงๆถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยคงจะให้เป็นส้มอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นหลานๆก็คงให้ เงินค่าขนมนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่พอชื่นใจแค่นั้นเองครับผม
เมื่อกี้มีเสี่ยงเซียมซีไปด้วยเป็นยังไง
ครับ ใช่ก็ดีครับรวมๆแล้วก็ดูดีสุขภาพร่างกายเรื่องเงินเรื่องคนรักเรื่องทุกๆอย่างก็ไปได้ดีโดยภาพรวมครับผม
ค่ะสุดท้ายจะให้อวยพรเทศกาลตรุษจีน
ครับ โอเคซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับสำหรับตรุษจีนปีนี้นะครับ 2011 ขอให้ทุกคนเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยนะครับสุขภาพก็แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้แล้วกันครับตลอดปีเลย
นี่แหละของดี
มีแต่ความรักจริงแบบนี้ เอาเป่าใจเอาไหมมาแลกกัน เก็บมานาน
เทศกาลตรุษจีนที่ใกล้จะถึงนี้มีการเตรียมตัวต้อนรับยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้ก็เตรียมตัวซื้อของนะครับเพื่อจะไปไหว้ผู้ใหญ่นะครับ
เราเตรียมรับอั่งเปาหรือว่าเตรียมแจกอั่งเปา
อ๋อ
น้องๆหลานๆ
มีเตรียมรับบ้างแล้วก็เตรียมแจกบ้างนะครับ
แสดงว่าไวถึงเตรียมจะแจกแล้ว
ก็ยังนะครับตอนนี้
ค่ะแล้วมีเตรียมวางแผนที่จะไปฉลองเทศกาลนี้กับใครยังไงที่ไหนบ้าง
อ๋อก็คงจะไปกับครอบครัวครับเพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่รวมญาติกันนะครับกับ ผู้ใหญ่ไป คารวะผู้ใหญ่นะครับ
คิดว่าจะไปทำบุญอะไรวัดไหนเป็นพิเศษไหม
ตอนนี้เราไปทำบุญที่วัดเล่งเน่ยยี่แล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะสุดท้ายจะให้อวยพร คนทั่วไปเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนนี้
บอกกี่ครั้งกี่ครั้งจะให้แต่เอีย
ก็เทศกาลตรุษจีนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเฮงๆทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้เตรียมตัวต้อนรับกับเทศกาลไงบ้างคะ
พูดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโฟชัว
อ๋อทางบ้านทางครอบครัวก็มีเตรียมซื้อของไว้ไหว้อะครับแต่ส่วนผมก็เตรียมรอรับอั่งเปาอย่างเดียวเลยอะครับ
เราจะมีแจกใครหรือเปล่า
คงยังไม่แจกครับแต่รอให้ป๊าป๊ามาม่าอากงอาม่าแจกเรามากกว่าครับ
คิดว่าปีนี้จะได้รับอั่งเปาเยอะแค่ไหน
คิดว่าปีนี้น่าจะเยอะมากนะครับเพราะจากเทียบจากเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วครับแล้วผมก็คาดว่าน่าจะเยอะมาก
คิดว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ดีมากเลยใช่ไหมคะ
มันคงไม่ดีมากครับแต่ป๊าป๊ามาม่าก็คือเตรียมไว้ด้วยแล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ผมจะต้องรับปริญญาด้วยครับกะว่าน่าจะได้มากหน่อย
แปลว่าจะเป็นปีทองของเราเลยก็ว่าได้ว่างั้น
ใช่ครับ
แล้วมีแผนจะไปฉลองอะไรที่ไหนบ้าง
คงไปทานข้าวกับครอบครัวมากกว่าครับเรื่องฉลองก็คงแบบนัดกันไว้ก็คือเป็นวันรวมญาติกันวันหนึ่งเพราะเป็นวันปีใหม่ของเราด้วยครับ
ถ้าจะให้อวยพรกับเทศกาลตรุษจีนนี้ไหมคะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงครับ
พูดอย่างนี้อย่างนี้นะให้จริงป่ะ ตรุษจีนนี้ก็ขอให้ได้ละกัน
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะกับการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะเป็นการเปิดรับเทศกาลตรุษจีนที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้หมดเวลาอีกแล้วนะคะกับช่วง Knock In คราวหน้ากลับมาเจอกับติ๊กกี้เหมือนเดิมวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
มวยมาเป็นคนดีที่หนึ่ง
ต้องเปิดรับนะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเขาเรียกได้ว่าเปลี่ยนโหงวเฮ้งเลยนะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าจะเถิกไปนะคุณผู้ชม ก็นั่นแหละครับก็คือสกู๊ปติ๊กกี้ของเราในวันนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นพี่แสะที่มาเจอกันนะครับในช่วงนี้แล้วก็ในเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีกระต่ายทองที่ดีหนึ่งปีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณน้ำดื่มตราสิงห์แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไทยออยล์ด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ส่งข้อความมาทาง 4678999 และอย่าลืมนะครับว่าเห็นโลโก้รายการ T Entertain เห็นหน้าดอนแล้วก็นึกถึงรายการก็ต้อง SMS ของที่ดาราสนใจสมัครได้ที่ดอกจัน 467844411 แล้วโทรออก วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเกาะติดทุกความบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ดอนพร้อมที่จะเสิร์ฟคุณบ่าวเดลิเวอรี่ถ้าคุณอยากรู้ต้องรู้วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
Te amo, te amo, she says to me. I hear the pain in her voice. Then we danced underneath the candelabra. She takes the lead. That's when I saw it in her eyes. It's over. Then she said, Te amo. Then she put her hand around my waist. I told her no, she cried, Te amo. I told her I'd never run away. But let me go, but I saw it in her eyes. Without asking why, I said, Te amo. Somebody tell me what she said. Don't it mean I love you? I think it means I love you. Don't it mean I love te amo, te amo. She's scared to breathe. I hold her hand, got no choice. I pull me out on the beach, dance in the water. I start to leave. She's begging me, asking why. It's over. Then she said, Te amo. Then she put her hand around my waist. I told her no, she cried, Te amo. I told her I'd never run away. Let me go, but I saw it in her eyes. Without asking why, I said, Te amo. Somebody tell me what she said. Don't it mean I love you? I think it means I love you.
Yes, we can dance, but you gotta watch your hands. Watch me all night, I'm moving to the vibe because I understand that we all need love, and I'm not afraid to feel the love, but I don't feel that way. She said, te amo, then she put her hands around my waist. I told her no, she cried, te amo. I told her I'd never run away. Let me go, but I saw it in her eyes. When eyes came by, I said, te amo. Somebody tell me what she said. Don't it mean I love you? Think it means I love you. Don't it mean I love you? Think it means I love you. I love you. Te amo, te amo.
Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.